สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนพามาพบกับขนมบ้าบิ่นค่ะ ขนมบ้าบิ่นนะคะก็เป็นขนมโปรดของใครหลายๆคนนะคะแล้วก็รวมถึงฝนด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Swensen's นำขนมบ้าบิ่นนะคะมา mix กับไอศกรีม Swensen's นะคะพร้อมทั้งมีการเปิดจำหน่ายนะคะเฉพาะวาฟเฟิลบ้าบิ่นให้ต่างหากด้วยนะคะเผื่อใครชอบนะคะก็แวะมาชิมได้ค่ะ ซึ่งวาฟเฟิลนะคะก็จะมีทั้งวาฟเฟิลบ้าบิ่นนะคะ 3 รสชาติ 2 ชิ้น 55 บาท แล้วก็วาฟเฟิลบ้าบิ่นแซนด์วิชนะคะ ก็จะเป็นชิ้นละ 99 บาท มี 5 รสชาติ น้องแนะนำนะคะเป็นวาฟเฟิลบ้าบิ่นแซนด์วิช choco banana ค่ะ แต่วันนี้นะคะฝนก็มาลองชิมนะคะ ก็คือเป็นวาฟเฟิลบ้าบิ่นกันค่ะ น้องพนักงานเซเว่นนะคะ ก็นำเป็นซองที่เมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนาะ จะเป็นซองแป้งสำเร็จรูปอยู่แล้วที่เป็นแป้งวาฟเฟิลบ้าบิ่นนะคะ ตัดแล้วก็มาบีบที่เครื่องทำวาฟเฟิลนะคะแล้วก็เกลี่ยเนื้อนะคะ ให้เนียนทั่วนะคะ แล้วก็ตามด้วย top up นะคะ หน้าที่เพื่อนๆสั่งค่ะ จริงๆ Swensen's นะคะ ก็จะมีวาฟเฟิลบ้าบิ่นหน้าข้าวเหนียวใบเตยหอม หน้าข้าวโพดหวานนะคะ แล้วก็มีหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะ ซึ่งฝนเลือกเป็นหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มีแอบถามน้องนะคะ น้องก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 4 นาทีกับอีก 15 วินาทีค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะก็นำมาตัดแบ่งครึ่งนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ เราก็จะเห็นว่าสีน้องออกมาน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ออกมาจากเครื่องแล้วค่ะ น้องพนักงานก็นำมือพัดๆนะคะ ให้เย็นลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัววาฟเฟิลค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้พัดลมอะค่ะ มันก็จะทำให้ตัวความกรอบเนี่ยอยู่ได้นานด้วยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือยืนมองรอกินอยู่ค่ะ <laughs> จริงๆก็เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าฝนก็เพิ่งเห็นเนาะที่แบบ Swensen's เนี่ยก็มีการจัดทำวาฟเฟิลนะคะ ก็คือมาขายเอาจำหน่ายด้วยนะคะ นอกจากที่จะรวมอยู่ในชุดไอศกรีมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็มีการใส่ถุงให้นะคะ ถ้าเกิดเราเอากลับบ้านเราก็สามารถใส่ถุงแพ็คแบบนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ แปะนะคะไม่ให้ถุงอ้านะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูวาฟเฟิลบ้าบิ่นแซนด์วิชกันค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้จะเป็นขนมจริงเลยนะคะ เราก็มาดูน่ากินทุกรสเลยค่ะ แล้วเราก็ได้วาฟเฟิลแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นอกจากวาฟเฟิลนะคะ Swensen's ก็จะมีไอศกรีมนะคะที่เป็นกะทิแล้วก็ฝอยทองนะคะ เสิร์ฟพร้อมตัววาฟเฟิลด้วยนะคะ ก็แวะมาชิมได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Numfonzaa ด้วยนะคะ บ๊ายบาย。